Give it to me like. I love you.
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมง สองร้อยสี่สิบเก้าบาท ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เอาเอาเหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเฮียป้างโคตรแซ่บเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่เลย โคขุนกระทะทองนะครับด้านหลังของผมเองนะครับด้านหลังนี่เลยนะครับ นี่ เรื่องจริงไม่จกตานะครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับนี่คือถนนเส้นหลังสู่ศาลจีนนะครับตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังนี่จะเป็นร้านโคขุนกระทะทอง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน let's go นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินมาที่หน้าร้านโคขุนกระทะทองแล้วนะครับเราก็จะเจอนี่เลยนะครับ standee นะครับ standee เอาไว้ดูราคากันได้นะครับ นี่นะครับเรื่องจริงนะครับราคาเริ่มต้นนะครับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ และสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผม บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยนะครับทางร้านนะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับทางร้านนะครับไม่จำกัดเวลานะครับ ราคาจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ มาได้เลยนะครับผมห้องแอร์เย็นๆไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมง กินให้จุกกินให้เต็มที่ไปเลยนะครับวันนี้มาแบบเป็นการเป็นงานหน่อยนิดนึงนะครับผมวันนี้หลายๆคนก็ทักกันเข้ามาวันนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า สินค้ามีอะไรที่น่าทานบ้างนะครับอันดับแรกเวลาเข้ามานะครับก็จะ เป็นประตูออโต้นะครับด้านนี้เลยนะครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับลูกค้าก็แจ้ง ดูราคาก่อนนะครับนี่เลยครับ ผมจะนำเสนอสินค้าให้ดูก่อนนะครับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเริ่มต้นนะครับมีเนื้อริบอายโคขุนนะครับ สันสะโพกโคขุนสันคอโคขุน สันนอกนะครับผมตัวนี้จะเป็นหมูนะครับหมูสามชั้นนะครับหมูไหลโอ้เยอะแยะมากมายนะครับมีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก เอ่อสรรกันนะครับตามเมนูเลยนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมงนั่งทานต่อให้เต็มที่เลยนะครับเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งราคาที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเคาน์เตอร์มีแคชเชียร์สวยๆนะครับไปรอลูกค้านะครับเราก็แจ้งลูกค้าว่ามาถึงที่นะครับผมส่วนโซนของเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวามือของผมนะครับตอนนั้นก็จะแคบหน่อยนิดนึงนะครับตอนนี้เราก็ขยายวงกว้างออกไปอีกนะครับผมด้านบนก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศ นั่งสะดวกสบายไม่อึดอัดแน่นอนนะครับด้านนี้ก็มีนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำนะครับผมเดินเข้ามานี้เหมือนกับอยู่ขั้วโลกเหนือเลย ส่วนท่านใดนะครับที่ชอบควันน้อยหน่อยนิดนึงนะครับเราก็จะมีฮูดตัวนี้นะฮะ ฮูดตัวนี้เอาไว้ดูดดูดควันนะครับ นี่ครับเอาไว้ดูดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบควันน้อยๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีควันหน่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ บอกเลยนะครับ เรื่องจริงนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับนี่เขาเรียกว่าตรงปกตรงปก เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมง สองร้อยสี่สิบเก้าบาท ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมงนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่จะมาที่ร้านเรานะครับก็แวะมาได้นะครับเส้นหลัง สุสานจีนนะครับมาก็จะเห็นป้ายโคขุนด้านบนใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับเป็น location ร้านให้ลูกค้าได้หากันง่ายๆนะครับเย็นนี้เจอกันนะครับกับโคขุนกระทะทองนะครับในช่องเฮียป้างโคตรแซ่บ
I know that you've been gone, you and me, we don't belong.
สำหรับวัน นี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับ ชมนะครับ
It only makes me strong. After the blood right now, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, had